เฮ้ย ไม่แพงอะไรแล้วต้องแสนแสนห้าหมื่น เอ็ม ป่ะ สองแสน เอ็ม ป่ะ ดีน่ะ อันนี้หลักหมื่นนะ ไม่ถึงแสน ดีนบวกเจ็ดเองเหรอ อืม ผมว่าบวกเจ็ดก็พอ แต่แต่แต่ว่า เดี๋ยว อืม แสนแปดเก้า กับการลงทุนผู้รักษาประตูเนี่ยผมว่า ราคาของดีนบวกเจ็ด เราจะได้ฮีตันบวก แพงกว่าฮีตันบวกบวกแปดด้วยซ้ำนะ แต่ประตูไม่ซีเรียสนะประตูอะ เล่นไม่ดีก็ เอาทอมเหรอ เอาทอมบวกแปดผมอยากทำทีมสวยๆเอาตรงๆเอาตรงๆนะ ถ้าเกิดผมจะเอาอย่างประตูอย่างแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ย ยังไงอนาคตนะ ถ้าเป็นทีมที่เราชอบอย่าง full team แมนยู full มาดริดผมนะ ยังไงผมก็ต้องเอาบวกแปดอ่ะ สุดท้ายต้องเอาบวกแปดอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าไหนๆเราจะเอาบวกแปดแล้วอ่ะ ถ้าเป็นคุณจะคิดจะเอาใครอ่ะ ถ้าเอาแค่บวกแปดนะ เราไม่หยุดแค่บวกเจ็ดอ่ะ ดีนบวกแปดใช้ได้ยาวๆ ถ้าจะเอาแบบยาวๆใช้เล่นตลอดเลยอ่ะ ร้อยเก้าสิบ ร้อยแปด โอ้สูงกว่ากันนิดเดียวเอง สูงกว่ากันสองเซนเอง มันแพงเกินไงผมว่าเรื่องของเรื่องคือแพง อืม ผมก็คิดว่าทอมแหละ ผมว่าเอาเอาตังค์ผมอะตังค์อาจจะดูเยอะก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าไปทุ่มกับกองหน้าอย่างไปตีบวก ไปตีบวก ตัวอนาคตอะโรนัลโดยิพีเอสหรืออะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันต้องใช้ทุนงบอีกเยอะ การที่เราจะมาทุ่มผู้รักษาประตู เกือบเกือบสองแสน เอ็ม อะอู้ เด เค อาร์ ปีไลฟ์ไปไง อาจจะลองลองดู เด เค อาร์ ที่อีกตัวหนึ่งดิ เดี๋ยวผมลองดู ดี เค อาร์ อีกตัวหนึ่งดิ ถ้า เด เค อาร์ ที่เป็นค่า เอฟ พี เก้า ยี่สิบนี่เหรอ เฮ้ย สามตัวนี้เนี่ย ดีน ทอม เด เดเดถูกกว่า เดถูกกว่าทอมครับแต่ว่าเดพลังอาจจะน้อยกว่า อ่ะสมมุติผมเอาเอาทอมกับเดมาเทียบกันเนี่ย ทอมดีกว่า ลองดูที่ตรงนี้ รับบอลดีกว่า ยืนตำแหน่งดีกว่า แล้วเดดีกว่าตรงไหนอะยิงเหรอเอาไปทำไมอะยิงประตู อ๋อเดดีกว่าอย่างอื่น ประตูดีกว่าดีนดีกว่าเอ้ยทอมดีกว่า อืม พลังแฝง ตอนนี้เขาก็กลับมาเล่นให้กับแมนยูด้วยนี่ทอมอ่ะซื้อตัวเอ่อกลับกลับทีมมาแล้ว เดี๋ยวอาจจะได้ลง <laughs> ตีเองไม่ไหวอ่ะไม่ไหวเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ตีมาสองชั่วโมงแล้ว ถ้าเป็นบวกแปดแบบนี้นะ ปีอื่นไม่ได้ครับปีอื่นมันเกิน เอฟ พี ผมตอนนี้ได้แค่เก้าเหลือแค่เก้า เนี่ย ดี เค อาร์ แต่จริงๆถ้าถ้าถ้าไม่คิดเรื่องเงินนะ ดีนดีสุด ดีนดีสุดแต่โคตรแพงไงมันแพงเกินไง เอาทอมแล้วกันเอาทอมแล้วกัน ทอมฮอลแลนด์ คุณไอซ์เชียร์จังเลยคุณไอซ์ขายอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่มีคนตีบวกขายเยอะเลยนะ ซื้อเลย ซื้อเลย วันนี้ช็อปช็อปเยอะเหลือเกิน น่าจะประมาณ สองแสน เอ็ม แล้วเนี่ยช็อปเนี่ย แต่ถือว่าเป็นการสร้างทีมระยะยาวนะครับคือผมแบบ สร้างเล่นได้ยาวๆเลย เพราะแมนยูกับเรอัลมาดริดเนี่ยผม ยาวๆอยู่แล้วอะไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วมีตัวบวกแปดอย่างเช่นพวกเฟอร์ดินานด์เพื่ออะไรสำรองด้วย <coughs> ประมาณนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องบวกแล้วเนาะ เอาไปทำมัดริดบ้างเอางบไปทำมัดริดบ้าง <coughs> ซื้อมาแล้ว ซื้อไปแล้วเมื่อกี้ วารานบวกเจ็ดอะ โอ้โหโรนัลโดผมผมว่าโรนัลโดปีนี้ผมยังเก่งอยู่ผมยังไม่เห็นความจำเป็นที่ผมจะต้องไปเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะเพราะผมอันนี้ผมตีเองเลยนะ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ของโรนัลโดตัวเนี้ย อืมผมก็เลยผมจะใช้ปีนี้แหละผมยังไม่ผมไม่ใช้ ยี่สิบเอ็ด ที เอส หรอกสำหรับโดนะเพราะผมมีอันนี้ ยี่สิบเอ็ด ที วาย อยู่แล้ว สวยงามใครจะมองว่าเบคแฮมเปลี่ยนดีกว่าแต่ส่วนตัวผมชอบไงผมชอบผมชอบนะครับ <coughs> ไม่ไม่ไม่หรอกไม่ฮะ <laughs> สองชั่วโมงเกือบครึ่งเลยนะครับสองชั่วโมงเกือบครึ่งเลยนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมประมาณนี้ก่อนนะตอนนี้ผมอั้นฉี่อยู่นานมาก <laughs> ผมไม่อยากลุกไปฉี่เพราะว่าเสียเวลาเออใช่ได้พลังเพิ่มด้วยบวกแปดใช่ครับขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนโดยเฉพาะหลายๆคนที่แนะนำผมวันนี้นะคุณไอซ์หลายๆคนด้วยนะหลายคนด้วยนะคุณโต๊ดก็มาชมด้วยถึงแม้ว่านี้เราจะไม่ได้ stream เล่นกันนะแต่อาจจะพรุ่งนี้อาจ stream เล่นพรุ่งนี้นะอาจจะไม่รับปากนะแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพุธอาจ stream เล่นกันค่ำๆนะครับแล้วก็มาลองทีมแบบนี้แหละอาจจะเย็นๆหรือบ่ายๆค่ำๆนี่แหละหรืออาจจะบ่ายๆเล่นกันอ่ะเพราะว่าครึ่งเช้าผมมีประชุมผมมีประชุมครึ่งเช้าอาจจะว่างตอนบ่ายพรุ่งนี้บ่ายๆนะใครว่างมาเล่นกันนะผมผมผมปักไว้ก่อนปักไว้ก่อนบ่ายๆประมาณบ่ายโมงอ่ะบ่ายโมงตรงอ่ะเหมือนเหมือนวันเนี้ยบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงตรงเนี่ยเรามาลองทีมกันนะครับมาลองทีมกันเรามาเล่นกันสนุกๆนะครับแล้วก็เอ่อแต่ไม่รับปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะมาให้ได้นะครับเพราะว่าครึ่งเช้าผมอาจจะติดงานนิดนึงนะครับมาเล่นกันนะมาเล่นกันทีมนี้นะครับอาจจะชวนลงแรงอ่ะอาจจะชวนลงแรงสองสองแล้วก็เล่นทีมเล่นทีมผมยาวๆนะครับหรืออาจจะเล่นสู้กันเองก็แล้วแต่นะครับผมบ่ายๆผมไม่ได้มาเศร้าเลยอืมเสียใจเพราะว่าอย่างวันพฤหัสวันศุกร์อะไรเงี้ยผมอาจจะต้องแบบเอ่อลงทำคลิปเฟซเป็นหลักอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นวันพุธเดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้นะฮะปักไว้ก่อนปักไว้ก่อนบ่ายๆนะครับอาจจะเล่นกันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากทุกคนสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย